สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศค้าขายนะครับ ค้าขายในงานคอนเสิร์ตเกาหลี ปะทะ วอลเลย์บอล VNL นะครับ นี่นะครับ
มันถอดได้แต่แรงผู้หญิง
วงเกาหลี NCT DREAM นะครับ
ใช่ค่ะก็เหมือนประมาณว่าเราซื้ออันเนี้ยแล้ว
อยากได้เบอร์อะไร
เอ็นบอกว่าเอ็นว่า S M เดี๋ยวมันจะ ทำไอ้ตัวเนี้ยออกมาแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น
ถ้าเบอร์อะไรแล้วแต่เรา เบอร์หนึ่งนี้จะเหลือประมาณ4ด้าน แต่เบอร์สอง
ให้ร้านติดให้ได้นะคะ
แล้วแต่แล้วแต่ความชอบเลย
ยังไงวะเนี่ย
แต่พี่แผนการที่
ตัวเองบ้าน200จะคนสวยมีบ้านยังเอ่ย200ค่ะ
รับซองถุงปะ
เด็กๆกินข้าวก่อนไหมไปดูก่อนได้จ้า200จ้า จุ่มละ200ค่ะ จุ่มละ200
มีไฟฉายเลยครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ
แท่งไฟค่ะ
แท่งไฟ
ใช่ค่ะ
เอาอะไรไม่จ้าดูก่อนได้นะคะ
ฝั่งไหนก็สวยค่ะ
เซเว่นแม่เซเว่นอยู่นู่นเลยใช่ปะ
ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นเลยใช่ไกลอยู่ค่ะอันนี้ไปซื้ออะไรอะคะ
เราจะไปซื้อกาว
คนเดินมาข้างๆพัดล่มไหม พัดล่มไหม
จะไม่โดน
มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะทัตทูอ่ะ
บรรยากาศคึกคักดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คอนเสิร์ต NCT DREAM World Tour Dreamscape ราชมังคลากีฬาสถานครับ แสดง 2 วันครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ คนที่มาดูคอนเสิร์ตส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงนะครับ วัยรุ่นหญิง วัยรุ่นชายแทบจะไม่มีเลยนะครับ ต่างชาติก็มาเยอะเลยนะครับ ว่าคอนเสิร์ตในไทยตั๋วราคาจะไม่แพงนะครับ ไม่เหมือนกับแสดงที่เมืองนอกนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกรทตี้มีโชว์ด้วยนะครับ